ออกธุดงค์องค์เดียวเหนียวแน่นเข้าไปอยู่ยังแดนพนาป่าเขาล้อมด้วยห้วยละหารทานลำเนาแถบแม่ปิงออกเฉลียงไปเชียงดาวดอยดงแดนดาวล้วนมีเขาไพร ออกบำเพ็ญชุ่มแสนเย็นใจ ไม่กังวลและสนใจใครไม่ประวิงสิ่งใดแม้ความตายไม่หวั่น มุ่งหวังตั้งใจแน่นอนไม่มีวันสั่นคลอนอ่อนแอแปรผันต้องประจักษ์ในมรรคผลพระนิพพานอันกิเลสาสวะมาระราน ขอตามหำหันหานกล้าราวี ให้หมดใจเยื่อใยไม่มี ชาติและภพ จบกันเสียทีหมู่มารมาราวีขอพลีชีพสู้ เพิ่มภาคเพียรไม่มีพันผ่อนเว้นยามนอนหลับไหล หลับไปไม่รู้เนื้อนอกจากนั้นเฝ้าพันตูตามรอยบาทแห่งปฐมบรมครู พระพุทธองค์ทรงสู้หมู่พวกมารผจญ จะเป็นตายไม่คิดกังวล ไม่ยอมถอยลอยลับอับจนมอบกายถวายตนเพื่อมรรคผล นิพพาน มหาสติมหาปัญญาพร้อมอยู่ สอดส่องดูรู้อารมณ์สารพัน อันเวทนาสัญญาสังขารอีกทั้งวิญญาณนามขันธ์สี่นี้คือสนามรบแห่งปัญญาพิจารณาขั้นสุดท้ายส่วนรูปขันธ์นั้นหมดปัญหาไปตั้งแต่ครั้งท่านได้ขั้นอนาคามี นามขันธ์ขันนี้ต้องรู้แจ้ง สิ้นเคลือบแคลงด้วยคลี่คลายได้อย่างดี เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปทุกที โดยมีอนัตตานั้นเป็นที่รวมลงว่างเปล่าไปไม่พะวงไม่มั่นคงเลยสักครา นามธรรมเหล่านี้ที่กล่าวมาต้องเห็นด้วยปัญญามิใช่สัญญาแต่อย่างใด เมื่อได้ปฏิบัติมาถึงขั้นนี้ท่านมีความเพลิดเพลินจนลืมเวล่ำเวลาลืมวันลืมคืนลืมพักผ่อนหลับนอนลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจิตตั้งท่าแต่จะสู้กับกิเลสทุกประเภทด้วยความเพียรเพื่อถอดถอนมันทั้งรากโดยไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นเกรงอะไรเลยเมื่อถึงขั้นสุดท้ายนามขันธ์เป็นธรรมจำเป็นต้องพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงทั้งที่ปรากฏขึ้นตั้งอยู่และดับไปโดยมีอนัตตาเป็นที่รวมลง การเห็นนามธรรมเหล่านี้ต้องเห็นด้วยปัญญาอย่างทราบตามหลักความจริงจริงๆเท่านั้นมิใช่เห็นตามสัญญา ความเห็นตามสัญญากับความเห็นด้วยปัญญานั้นต่างกันอยู่มากราวกับฟ้าดิน ความเห็นด้วยสัญญาพาให้ผู้เห็นมีอารมณ์มากมักเสกสรรตัวว่ามีความรู้มากทั้งๆที่กำลังหลงมาก จึงมีทิฏฐิมากไม่ยอมลงใครง่ายๆ ส่วนความเห็นด้วยปัญญานั้นเป็นความเห็นซึ่งพร้อมที่จะถอดถอนความสำคัญมั่นหมายต่างๆอันเป็นตัวกิเลสทิฏฐิมานะน้อยใหญ่ออกไปโดยลำดับที่ปัญญาหยั่งถึง ถ้าปัญญาหยั่งลงโดยทั่วถึงจริงๆกิเลสทั้งหลายก็พังทลายไปหมดไม่มีกิเลสชนิดใดทนต่อปัญญาขั้นยอดเยี่ยมไปได้ ผู้ปฏิบัติทางจิตภาวนาจึงควรระวังเจ้าสัญญาจะแอบมาทำหน้าที่แทนปัญญาโดยรู้เอาหมายเองเฉยๆแต่กิเลสแม้แต่ตัวเดียวก็ไม่ได้ถอดออกจากใจบ้างเลยแม้แต่น้อย